เรื่องย่อละคร คฑาสิงห์ คฑาสิงห์คือของคู่บ้านคู่เมืองชาวกองไตเมื่อ 700 ปีมาแล้ว คฑาสิงห์ถูกสร้างโดยพระเจ้าสิงหวรมัน โดยอัญเชิญพระอิศวรและทวยเทพมาประสิทธิ์ประสาทอิทธิฤทธิ์และอาคม และมอบให้ชัยยะผู้เป็นนายทัพเพื่อใช้ต่อกรกับกองทัพผู้รุกรานด้วยไสยเวทต่างๆ แต่ราชปุโรหิตเจ้าแสนเมืองต้องการครอบครองคฑาสิงห์เช่นกัน จึงเกิดการแย่งชิง แม้ว่าชัยยะจะรักกับบัวสวรรค์ลูกสาวของราชปุโรหิตเจ้าแสนเมือง แต่ก็ไม่สามารถจะยกคฑาสิงห์ให้ราชปุโรหิตเจ้าแสนเมืองได้ จึงเกิดการต่อสู้แย่งชิง บัวสวรรค์ถือความรักต่อชัยยะเป็นสรณะ จึงยอมตายไปกับชัยยะ โดยแบ่งคฑาสิงห์ถือไปยมโลกคนละส่วน คฑาสิงห์ถูกแยกเป็นสองส่วน และหายสาบสูญไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 700 ปีต่อมา ไตร เด็กกำพร้าที่ลอยน้ำมาตั้งแต่อายุ2 ขวบ ได้รับการชุบเลี้ยงจากหลวงปู่เหรียญที่ธุดงค์ผ่านมาพบเข้า หลวงปู่เหรียญเห็นว่าไตรเป็นผู้มีบุญจึงได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ รวมทั้งสักยันต์เกราะเพชรที่ทำให้ไตรคงกระพันหนังเหนียวด้วย ไตรมาที่สิงหนคร ซึ่งเข้าใจว่าต้นทางที่เขาลอยน้ำมาต้องมาจากที่นี่ เขาต้องการรู้ชาติกำเนิดของเขา ไตรได้มาพบกับสิรินดา ลูกสาวคนกลางที่ถูกเก็บมาเลี้ยงของนายสุทธาผู้มีอิทธิพลของที่นี่ สิรินดาเป็นผู้หญิงที่มีความพิเศษ เธอสามารถพูดอ่านภาษากองไตโบราณได้มาตั้งแต่กำเนิด อีกทั้งยังเป็นนักประวัติศาสตร์อีกด้วย สิรินดานึกรักไตรตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สารวัตรประคองและหมวดแสงจันทร์เป็นตำรวจประจำที่นี่ โดยมีผู้กำกับเทระเป็นหัวหน้าตำรวจที่นี่ สารวัตรประคอง แสงจันทร์เป็นตำรวจน้ำดีที่พยายามจะจับสุทธามาดำเนินคดีหลายครั้ง ทั้งค้ายาเสพติด ค้าอาวุธ แต่เพราะไม่มีหลักฐานแบบแน่นหนา และผู้กำกับเทระก็รับเงินและมีผลประโยชน์กับสุทธาอยู่ ซึ่งจะว่าไปผู้กำกับเทระก็ไม่ได้เป็นคนซื่อตรงนัก ต่อหน้าเขาทำเป็นภักดีกับสุทธา แต่เบื้องหลังเขาต้องการล้มสุทธาแล้วขึ้นมาเป็นใหญ่เอง แต่ตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ถนัด เพราะสุทธาร่วมกันค้าขายของผิดกฎหมาย และเป็นมิตรกับนายพลสำราญ หัวหน้ากองกำลังปฏิวัติกองไตใหม่ หมวดนิรันดร์เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของนายพลสำราญกับเบญสิริ และนายพลสำราญวาดหวังให้นิรันดร์แต่งงานกับสิรินดาเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ ไตรมาทำงานที่คานเรือของสุทธาทำให้สารวัตรประคองจับตาดูไตรเป็นพิเศษ แล้วเรื่องก็เผยว่าที่แท้ไตรเป็นลูกของผู้ใหญ่เพิ่มกับเบญสิริเพื่อนรักของเขาตั้งแต่สมัยเขาเป็นจ่าตำรวจ เรื่องราวประจักษ์ว่าผู้ใหญ่เพิ่มกับเบญสิริถูกคนร้ายปล้นบ้าน ซึ่งสารวัตรประคองสงสัยว่าสุทธาเป็นคนทำเพราะต้องการอะไรบางอย่างจากผู้ใหญ่เพิ่มไตรกับสารวัตรประคองและแสงจันทร์จึงช่วยกันสืบหาความจริง สุทธาเป็นคนมีวิชาอาคมและคงกระพัน โดยมีหนานอินเป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ แต่อวิชชาที่สะสมในร่างกายของสุทธามากเกินไปทำให้ทุกวันพระสุทธาจะต้องเก็บตัวและต้องทนต่อความเจ็บปวดของเดรัจฉานวิชาที่นับวันจะกัดกินร่างกายของเขาไปทุกที ทางเดียวที่จะรักษาหายคือเขาต้องหาคฑาสิงห์ให้เจอ สุทธาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ผู้กำกับเทระก็สงสัยว่าสุทธากำลังหาอะไรบางอย่างที่มีค่าอย่างแน่นอน นายพลสำราญรู้ว่าคฑาสิงห์เป็นสมบัติของกองตายโบราณ และซ่อนลายแทงสมบัติที่พระเจ้าสิงหวรมันซ่อนเอาไว้ เขาร่วมมือกับสุทธาช่วยกันตามหา โดยให้นิรันดร์กับสิรินดาช่วยกันหา ส่วนไตรก็หาข้อมูลจนพบว่าคนที่ฆ่าพ่อเขาคือสุทธานั่นเอง สุทธาเข้าปล้นบ้านและฆ่าผู้ใหญ่เพิ่มตาย แล้วเบญสิริก็พาไตร ซึ่งตอนนั้นชื่อภูลวิ่งหนีไป เบญสิริปล่อยไตรลอยไปตามน้ำ ส่วนตนเองถูกยิงตกน้ำหายสาบสูญไป ไตรกับสิรินดาผูกพันกันมาแต่ชาติภพก่อน สิรินดาพบว่าที่แท้ไตรคือชัยยะ ส่วนเธอคือบัวสวรรค์ ทั้งสองคนผูกพันกับคฑาสิงห์และช่วยกันหาจนเจอ ส่วนนิรันดร์ก็ไปพบรักแสงจันทร์ สุทธาที่แท้คือราชปุโรหิตเจ้าแสนเมือง และแสดงตัวครอบครองคฑาสิงห์เพียงคนเดียว เขาหักหลังและฆ่านายพลสำราญ ขณะที่เดินทางไปหาสมบัติตามลายแทง ผู้กำกับธีระตามไปจนพบสมบัติ แล้วเกิดการต่อสู้แย่งชิง ในที่สุดเหตุการณ์ก็กลับไปเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมา คือไตรกับสิรินดาตกลงที่จะฆ่าตัวตายแทนการให้คฑาสิงห์ตกไปในมือคนร้าย แต่ด้วยแรงแห่งรัก กรรมแห่งเสน่หาทำให้ทั้งคู่รอดพ้นวิกฤต สุทธาหรือราชปุโรหิตเจ้าแสนเมืองขังตนเองในถ้ำที่ปิดตาย เฝ้าสมบัติและคฑาสิงห์ตราบชั่วกัปชั่วกัลป์ ไตรกับสิรินดาจึงได้ครองรักกัน และนิรันดร์ก็ได้ครองรักกับแสงจันทร์ ติดตามชมละครคฑาสิงห์ได้เร็วๆนี้ทางช่อง 7 HD กดเลข 35